กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อเทืองจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปทางฝ่ายกาฬสินธุ์ครับผม ไปติดตามตัวเลขกับน้องมิมี่เนาะครับเนาะ น้องมิมี่เป็นเลขสูตรหวยคำนวณ ผสมความฝันครับผม ว่าน้องเองเพิ่นก็เลยเคยให้โชคให้ลาภมาได้หลายงวดครับ พ่อเทืองก็เลยจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเบิ่งตัวเลขของน้องงวดนี้ บ่แน่เด้อครับ อาจจะเข้าตรงๆเลยก็ได้เนาะ ฉะนั้นแล้วเราก็ลองไปติดตามกับแอดมินของเฮาครับ ฝ่ายทางกาฬสินธุ์เนาะ ขอขอบคุณขอบคุณครับ เจ๊ตังคนภูไทย ที่สนับสนุนคลิปดีๆ ตัวเลขดีๆมาฝากท่านผู้ชม FC ช่องสตาร์ดา channel ไปครับท่านผู้ชม เฮาลองไปฟังไปชมนำแอดมินของเฮาเลยครับผม ว่ามื้อนี้น้องมิมี่จะให้เลขตัวใดเด็ดๆเนาะ ไปครับผม ครับท่านผู้ชม ก่อนที่เฮาจะไปติดตามตัวเลขเด็ดๆ ก็ลองมาฟังเบิ่งครับ พ่อเทืองกับน้องไอจะเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เพื่อว่าท่านใดที่ยังบ่มีโชคมีดวงเนาะ ลองไปฟังเบิ่งนำกันเลยครับว่าเฮ็ดจังใดถึงจะมีโชคมีดวงมีโชคก้อนใหญ่ ไปเลยครับ ไปฟังนำกันเลยครับ
พ่อ ช่วงนี้เป็นหยังก็เห็นหน้าเครียดๆแท้ เครียดอยู่ตลอดเวลาแหม
บ่ฮู้จักคือกัน ช่วงนี้พ่อเทืองเป็นหยังคือบ่ค่อยมีโชคมีลาภนำหมู่เลย เฮ็ดจังใดน้อสิได้โชคได้ลาภคือหมู่เขาเจ้าแหน่ฮะ
เป็นจังใดบ่มีดวง บ่มีโชคลาภนี่เลย
บ่ บ่มีเลย ช่วงนี้รู้สึกว่าโชคบ่ค่อยดีเลย หรือว่าพ่อเทืองอยู่แต่ที่เดิมๆ บ่เลยบ่มีโชคมีดวง
คันซั้นก็ลองเข้าไปเบิ่งอยู่ที่ใต้คลิปนี้ ใต้ความคิดเห็นหนูปักหมุดไว้ให้ โอ้ มันจะมีโชคมีลาภอยู่ในนั้น
โอ้ ในใต้คลิปช่องสตาร์ดา channel นี่บ่
แม่น
โอ้ย ลืมครับท่านผู้ชม ลืมครับ พ่อเทืองเองก็ลืมครับ ลองเนาะครับท่านผู้ชม ลองเปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆเบิ่งเนาะ เพื่อว่าเฮาอยู่ที่เดิมๆล่ะ โชคดวงเฮาบ่ทันได้มาเนาะ เฮาก็ลองไปเปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆ เพื่อเฮาจะได้โชคก้อนใหญ่ๆ ได้ดวงดีๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ให้ดูอย่างมีสติ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแค่เป็นแนวทางนะครับผม แค่เป็นแนวทางเนาะ เพื่อว่าท่านใดเปลี่ยนสถานที่แล้วอาจจะได้โชคก้อนใหญ่ๆก็เป็นไปได้เด้ครับท่านผู้ชม
แล้วก็ท้ายนี้นะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับใครที่จะกดเข้าไปในลิงก์นะคะ ก็ฝากว่ามาจากช่อง Stada Channel นะคะท่านผู้ชม
บัดนี้แล้วพ่อเทืองสิได้โชคก้อนใหญ่เนาะ
<laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ
สามีก็เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแน่ว่าผู้เขาติดตามเขาเจ้าก็อยากถามจากปากมิมี่เทื่อโชคดีเพิ่นก็
มื้อนี้เดี๋ยวจะให้เลขลอยคือเก่าก่อนแล้วก็ไปจับคู่ใส่ตีสี่โตที่เคยให้คือเก่า
ค่ะ เอาเลขลอยคือเก่าบ่ลูก
ลอยเก้า
งวดนี้เหรอคะ
ลอยเก้า
งวดนี้ลอยเก้าค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วตอนนั้นหนูให้แม่สี่เนาะลูกเนาะ ท่านผู้ชมผู้ใดที่เขามาติดตามก็เป็นกำลังใจเด้อค่ะเด้อ น้องก็
ลอยเก้าค่ะ ลอยเก้า
ขายของคือเก่า แต่ว่าแอดมินมาบ่เจอจักมื้อให้มาถาม
พอดีเดินเหมือนเดินเข้าไปในป่า ไปเห็นเขาเจ้ากำลังพากันจับงูตัวบักใหญ่เลย แต่งูน่ะเรืองแสงได้ด้วยนะ เหมือนงู เหมือนเขาเรียกว่างูสายรุ้ง งูอะไรน่ะ
ค่ะ
ที่มันสะท้อนแสง ที่เกล็ดมันสะท้อนแสงสีน้ำเงินน่ะ
เป็นงูเรืองแสง
อ๋อ อันงูที่เขาเล่นนะหมอ
เออ โตใหญ่มาก จับกับบักหลายคนจั่งใดก็จับบ่อยู่
ที่งูก็ยังไว้หลอกเล็กน้อยเล่นนะหมอ
ไม่มันเป็นงูจริงนี่แหละแต่เขาเรียกว่างูแสงอาทิตย์
คือแบบ เอาเป็นจังไดบ่เคยเห็นเด้อ
search ดูในเน็ตนะถ้าเคยไม่เคยเห็นเขาเรียกว่างูแสงอาทิตย์ไม่มีพิษหรอก
เอาบอก เหรอ
แต่ว่าเกล็ดของเขาจะเรืองแสงได้
มันเป็นเงาเงาวิบวิบวับบอก
ใช่ ถ้าเป็นเลขจับคู่ถ้าเป็นเลขจับคู่ถ้ามีตัวเดียวตนเดียวก็ต้องเป็นหนึ่ง
กลางเขาจะเรียกงูแสงอาทิตย์ จับคู่ตัวเดียว
แต่ถ้าเป็นเลขแบบในตำนายฝันเขาก็จะเป็นจับ เป็นเจ็ดเป็น 7 9หรือ5
คำ
9
ว่าจับนี่ต้องมีเจ็ด
แต่ตัวเองไม่ได้จับนะในฝันน่ะคนอื่นเขาจับ
คนอื่นจับ
น้องไม่มีเลยดูในตำราป่ะ
ตำราถ้าจับมันมี7 กับ 5
แต่งูเขาก็แปลเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมลูกงู
มี7กับ 5เหรอ
งูน่ะ9ค่ะงูใหญ่
นี่ เอางูเก้าบ่
งูนะ 9งูใหญ่แปลว่า9
งูใหญ่
อ๋องู
งูใหญ่นี่ต้องพญานาคาอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่บริวารถ้าบริวารจะเป็นงูเล็ก
ใหญ่ ถ้างูใหญ่นี่เลขเก้า
งูใหญ่เลข 9งูเล็กนี่ส่วนมากเขาจะตีเป็น
ถ้างูเล็กล่ะลูก
ส่วนมากเขาจะตีเป็น6เอยอะไรเอยมันแล้วแต่ว่างูมันจะเป็นลักษณะไหน
ค่ะ
งูขดหรือเปล่างูเขาจับเขารัดหรือเปล่า
ค่ะ
น้องมิมี่ดูในตำราเหรอ
งูมันก็ฝันบอกเหตุได้หลายอย่างใช่อันนี้ส้มแม่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อันน้ำมะพร้าวนะ โอ้เป็นแปลก
แจกตัวเนาะ
ว่าก็บนพ่อศีตะตนคราชได้เหมือนกันแหละ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นให้แกสักที
ค่ะ
ว่าจะขึ้นดอกไม้ให้ตั้งแต่วันที่19เดือนที่แล้วแหละเราก็ไม่ได้ว่างไม่ได้ ก็เลยขอแล้วกัน ถามว่าเล่นไหมงวดนี้อาจจะ
งวดที่แล้วหนูได้เล่นไหมอ่ะ
ชอบอยู่ใช่ไหม
งวดที่แล้วลอตเตอรี่อ่ะ
หนูถูกไหม
008ไม่ถูกมันเป็นเลขท้ายมันไปออกเลขหน้า
ค่ะหนูว่าหนูจะไม่เล่นเยอะนะงวดที่แล้วนะ
ลอตเตอรี่ซื้อไว้2 ใบหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อเพื่อไว้เพื่อผีพักใส่รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ อยากให้มันพักเนาะลูกเนาะ
เพื่อได้เป็นข้าวเป็นข้าวนะครับบ้าง ใบเดียวก็พอหรอกบลังหรอกบางละ
เอาผู้ไทยที่เขามาติดตามรับชมนะคะถ้าเบิ้งคลิปของน้องมิมี่กันไฟโชคดีผู้โชคดีกันทักทายคอมเมนต์มาแน่นะคะ
ใคร เขาเคยฝันเห็นคนอื่นจับงูแล้วหวยออกตัวไหนที่จำได้ก็ลองมา
มาทักทายคุยกันหน่อยเนาะมิมี่เนาะ
พิมพ์ไว้ใต้ใช่ ก็เหมือน
จะได้มาแชร์กันเนาะลูกเนาะ
ใช่เราจะได้รู้ว่าบางทีอะตัวเลขไม่ใช่5ต้องมาวะเด็กเด็กยังไงก็เป็น1
ค่ะ
กับ 5แต่ก็อื่นจะไปตี1 กับ 6
เด็กนี่ยังไงหนึ่งมาแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
เด็กยังไงก็ต้อง1
ค่ะ
ถ้ายังเดินไม่ได้นะยังไงก็ต้อง1
ค่ะ
มันก็ตีได้หลายอย่างบางคนก็อู้หูบางคนก็ตีเป็น6
ค่ะ
บางทีก็ตีเป็น8มันตีลักษณะมืออะไรประมาณเนี้ย
ถ้าใครแบบว่ายังไงก็อเมริกันแปลความคิดหน่อย
ใช่
ความคิดแล้วก็แปลความฝันมา คอมเมนต์ว่า
ช่วยกันแปลช่วยกันแปล
ช่วยกันแปลแบบว่ามันจะได้เป๊ะขึ้นเนาะ
ใช่ เออเนี่ยเคยฝันเหมือนกันแล้วหวยออกอันนี้อันนี้อันนี้งวดนู้นงวดนี้เราก็ว่าไป
ค่ะ
เราก็จะได้เอามาย้อนดูว่าเออมันสมควรไหม
สรุปแล้วถือว่าฝันดีเนาะลูก
ถือว่าฝันดีค่ะ
ถือว่าฝันดี ย้ำตัวเลขให้แม่หน่อยว่า ตัวเลขเด่นคือตัวไหนอะคะ
งวดเนี้ยจังหวะงวดเด่นที่ชอบก็กลับไปตรงกับความฝันก็คือเลข9
เลข 9นะ
คือ 9
ถ้าเลขจับคู่ที่เคยให้จับแล้วไม่เคยหลุดตลอดก็คือ0 1 5 9 4ตัวเนี้ย
อ๋อเป็นตัวหลักเหรอ
ตัวหลักอย่าลืมว่าห้ามทิ้งเด็ดขาดเพราะว่าเมื่อกี้อ่ะมันไม่เข้าแค่ตัวเดียวคือ0
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่
แต่มันเข้าทุกงวดจริงๆเนาะหนูพูดเนาะ ท่านผู้ชมที่ติดตามมาตลอดก็จะรู้นะคะว่าน้องมิมี่จะยัน4ตัวนี้ตลอดเลยนะ
จะยัน4ตัวนี้ตลอดเพราะฉะนั้น
0159นี้ต้อง
ถ้าคุณมีเลข9 คุณก็จับใส่ตัวไหนตัวหนึ่ง
เขียนไซส์ เขียนไว้
ครับ
ฝาบ้านเลยน้องมิมี่บอกใช่ไหมลูก
ถ้าคนมีงบเมื่อกี้จับ4 4ก็ 41 40คุณก็ถูกแล้วนั่น
ใช่ ใช่ 40 41
จบ
ถูก
ตัวละ5 บาท10 บาทพอแล้ว
แอดมินว่าน่าจะมีคนถูกนะคะ
เท่าไหร่ครับสอง
เป็น50 บาท
น่าจะมีคนถูกนะคะยังไงใครถูกก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะใครอยากอุ
อ่ะถือว่าหน่อยเป็น
ดหนุนน้ำทักมาเด้อท่านผู้ชม <laughs> ใครโชคดีอยากอุดหนุนน้ำทักมานะคะสำหรับงวดนี้น้องมิมี่บอกว่าเด่น9ก่อนใช่ไหมลูก
19ค่ะ19
เด่น9แต่ว่าขาดไม่ได้คือ4ตัวหลักอันนี้
ใช่เพราะฉะนั้นจับส่วนมากเลขจับส่วนมากค่อนข้างถ้าเป็นคนอื่นจับมาส่วนมากมันจะเป็น5
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลข5มาอยู่ในตัวเลข4ตัวที่ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณจับ9
ค่ะ
ใส่1จับ9ใส่5
ค่ะ
หรือถ้าคนอุ้ยเงินฉันเยอะจับ9ใส่7อีก แค่นี้แหละยืน9แค่นั้นเอง
ก็ลองพิจารณาดูเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมที่น้องมิมีไห้นะคะสำหรับงวดที่แล้วคนกระหายมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ ใช่ เป็นแนวทาง มันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ส่วนมากหลุดจริงๆก็คือแต้มเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าให้มิมี่ชอบ
เลขชอบค่ะ
ก็อยากให้ชอบจริงๆก็จะเป็น95
งวดนี้ใช่ไหมคะ
แต่ถ้าคนมีเงินก็ซื้อเผื่อเด้อมันชอบขึ้นชอบลงในตัวที่เราชอบ บางทีเราบอก95มันก็ไปออก96 94
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะชอบแบบทิ้งให้เรา
ค่ะ
<laughs> ว้าหวีไปตัวหนึ่ง ก็เหมือนเลขความฝันว่าแม่ตายนั่นแหละ80
ก็ให้วิเคราะห์เอาดีๆนะลูกเนาะ
ก็ไปออก 81ใช
ว่า
่
ท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาดูว่า
แต่ไม่มีฝันแบบนี้น่าจะเป็น 95
เลขเด่นตัวนี้
ใช่เพราะเห็นคนอื่นเขาจับกันแต่ไม่มีเชือกไม่มีอะไรนะเอามือจับ
ครับ
มือก็5ดิลูก
ใช่เอามือจับแล้วก็จับแล้วก็เหมือนแบบคือเหมือนเขารู้แหละว่างูตัวนี้มันไม่กัด มันเป็นงู
อ๋อ งูใหญ่นี่เลข 9ใช่ไหม
โอ้ใหญ่นะใหญ่นะ ใหญ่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 
ตัวใหญ่สีลุงอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่มันจะเป็นสีเกล็ดของเขาจะสะท้อนแสงเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อสะท้อนอ๋อ
ตีความฝันนี่เป็น95เลยใช่ไหม
ถ้าเป็นงูเนี่ยในลักษณะงูใหญ่เนี่ยส่วนมากเขาจะตีเป็น9
แสดงว่า ครับ ครับ
คนเลี้ยงหัวเขาจะรู้เลย
เป็นปูเลยเนาะน่าจะเป็นปูเนาะ
น่าจะเป็นโอ้ตัวใหญ่ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ถึงขั้นเสาไฟฟ้าหรอก
ครับ
ยังไม่ได้ขนาดนั้น
แต่รู้ว่าใหญ่
ก็จะรู้ว่าใหญ่
ความรู้สึกบอกเลยว่างูใหญ่
งูใหญ่และสีเขียวน่าจะเป็นปูอะ เนาะ
ก็เป็นศรีสัตนคราชแหละเพราะว่าเรารับมาแล้วเรารับท่านมาแล้ว
ครับ ครับ
แต่เรายังไม่บริ
อ๋อค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรซื้อชุดขาวก็ซื้อมาแล้วอ่ะแต่เรายังไม่มีเวลาที่จะทำให้แค่นั้นเอง แกก็อาจจะคงประมาณว่าทำให้กูบ้าง <laughs> เออขายของก็ดีอะไรนู่นนี่นั่นก็ทำให้กูบ้างเนี่ยจังหวะมันมาร้านพังนู่นนี่นั่นเฉยเครื่องปั่นมันก็
อ๋อค่ะ อ่าสำ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
พังก็เลยกลายเป็นต้องลงทุนทั้งหมดแค่นั้นเอง
คุณท่านผู้ชมจังได้อุดหนุนเด้ออุดหนุนน้อง
ปกติก็ทำตลอด
แต่น้องไม่มีเลยจับงูบ่
ไม่มีเด้อเพื่อได้โชคดีนะคะ
ไม่ได้จับค่ะ
ตอนฝันไม่ได้จับเห็นคนอื่นจับใช่ไหม
ไม่ได้จับ ใช่ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้จับเจ็ด
อ๋อ ครับ
ไม่ตัดแต่ว่าถ้ามีเงินเหลือก็ซื้อ
ครับ
อันนั้นต้องเป็นแบบเหมือนกับว่ามันมีตัวเด่นตัวรองเนาะลูกเนาะก็ให้พิจารณาเอาเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะท่านผู้ชม
ไม่คือเกิดคนอื่นเขาตีความฝันได้ไงก็อยากให้น้องมิมี่น้องมิมี่ไม่ได้จับเองแต่เห็นคนอื่นจับ
ใช ไม่ได้จับเองค่ะ เห็นคนอื่นเขาจับ
เป็นงูใหญ่สีเขียว ครับ
จับแทบจะออกแทบจะกอดน่ะ แล้วอย่าลืมว่ากอดกับอุ้มเด็กเนี่ยเป็นตัวเลขเดียวกันคือ5
ครับ เลขห้า งูเก้าก็น่าจะเป็น59
อ่ะ
กอดนี่ก็เป็น 9ได้นะลูกกอด
95
ก็ใช่ไง
เนี่ย
เป็น9 เป็น5อันนี้คือไม่รู้
ครับ
อุ้มนี่เป็น 5ได้ลูก
สิชอบ ในความคิดเนี่ยคือชอบ
ครับ
ถ้างวดไหนคือชอบคือชอบ
งวดนี้ชอบ
ครับ
ถ้างวดไหนไม่ชอบคือไม่ชอบ
มากใช่ไหม
ครับ
แสดงว่างวดนี้ชอบมากใช่ไหมตัวเนี้ย
ค่อนข้างที่จะมาก
อ๋อ 95 95เด่น9มาเลย95แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือ1059
เป็นพิเศษ 1059 0159
0159
0159อันนี้เป็นตัวหลัก
ก็ราคา
พร้อมที่จะจับใส่
คุณฝันเห็นอะไรก็ตามแต่คุณจับสี่ตัวเนี่ยใส่
เรียกเด่นของมิมี่ใช่ครับเหมือนมิมี่บอกว่าฟรีก็เอาศูนย์อันหนึ่ง
ใช่
ก็เข้านะใช่ไหม
ใช่
ครับ
เราบอกไม่เยอะหรอกเราบอกตัวเดียวแต่ถ้าไปบวกลบคูณหารเราก็เท่ากับ8คู่อยู่นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ก็ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็ถือว่า
ลงทุนก็
<laughs> สำหรับเราก็ถือว่าเยอะอยู่เพราะเราเป็นคนที่ไม่บอกหวยเยอะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราก็จะพยายาม save ให้มันน้อยที่สุดแต่เราที่เราไม่อยาก save เพราะว่าบางทีอ่ะ ดวงเราอาจจะยังไม่ค่อยดีเพราะว่าช่วงนี้ไม่อาจจะไม่ได้ทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนที่น้องบอกอ่ะ
ใช่ใช่
น้องฟันสี่ให้แต่คุณไปจับกันเอาแล้วแต่ว่าดวงใครดวงมัน
ใช่ ใช่ใช่
ได้แค่สี่ตัวเนี้ยคุณจับคุณกลับหน้ากลับหลังก็เยอะแล้วนะ
สีมาแน่นอนเห็นน้องมิมี่บอก
ใช่งวดนี้ชอบ 9
งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา
วันที่แล้วเข้าเป๊ะเลย
เอาสี่เป็นตัวยืนไว้เลยก็หา
ตัวเด่นซีของน้องมิมี่
หนูถึงบอกว่า
0159ไปจับใส่
ใครก็ตามชอบศูนย์หนูไม่ชอบหนูไม่เอา
ครับ ครับ
หนูเอาสี่